กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายแพทย์กิตติศักดิ์ คณาสวัสดิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทยเขตหนึ่ง วันนี้ผมขออภิปรายเกี่ยวกับญัตติ การพิจารณา ระดมความคิด เพื่อเสนอรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาโควิด -19 นะครับ ท่านประธานครับ เป็นที่ยอมรับนะครับว่า ในปัจจุบันนะครับสถานการณ์โควิด มีสถานการณ์ที่แย่ลงนะครับวันนี้มีการติดเชื้อ 7,058 คนนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิต 75 ราย รวมผู้เสียชีวิต 2,462 รายนะครับ มีคนถามว่าเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร ทั้งที่ประเทศไทย เป็นประเทศที่มีระบบสาธารณสุข ที่ดี อันดับ 6 ของโลกนะครับ ในรอบแรก เราก็ผิดพลาด หลายสิ่งหลายอย่างว่าเป็นเรื่องของการบริหารจัดการหน้ากากการบริหารจัดการการแก้ไขปัญหาโควิดนะครับแต่ตอนนั้น ด้วยความที่เรามีระบบสาธารณสุขที่เข้มแข็งเราก็ผ่านกันมาได้ และเราก็ตั้งความหวังไว้ว่า วัคซีนคือหัวใจ ในการที่จะพลิกฟื้นในการที่จะทำให้เรากลับมาสู่ชีวิตที่ปกติ แต่เป็นที่น่าเสียใจนะครับการบริหารจัดการของรัฐบาล ใน1 ปีที่ผ่านมา เราต้องยอมรับว่าทุกคนหมดหวังนะครับ ทุกคนเสียใจนะครับ ทุกคนรู้สึกท้อแท้นะครับ เพราะถ้ารัฐบาลบริหารได้ดีกว่านี้ คนจะตายน้อยกว่านี้ คนจะป่วยน้อยกว่านี้ เศรษฐกิจจะไม่ เสียหายมากเท่านี้ คนจะไม่ฆ่าตัวตาย เท่านี้นะครับแล้วก็หมอพยาบาลจะไม่ทำงานหนักเท่านี้ เราจะมีวัคซีนได้เร็วกว่านี้ เราจะมีวัคซีนหลากหลายกว่านี้ เราจะมีวัคซีนเร็วกว่านี้ เราจะมีวัคซีนที่ มีคุณภาพกว่านี้นะครับแล้วก็ เราจะมีวัคซีน mRNA วัคซีนที่สามารถจะต้าน กับโรคโดยเฉพาะเดลต้านะครับสายพันธุ์เดลต้าได้ดีกว่านี้นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ เมื่อวานนี้ครับท่านประธานมีกลุ่ม ภาคีสาธารณสุขแล้วก็กลุ่มหมอไม่ทนมาเรียกร้องอยู่2ข้อ ซึ่งผมก็เห็นด้วยนะครับ ข้อแรกคือ1ให้วัคซีนบุคลากรทางการแพทย์ mRNA วัคซีนเนี่ยเป็นเข็มที่ 3 ให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะครับ ทำไมครับ เพราะบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยคือผู้ที่เหมือนนักรบ ต้องไปสู้รบในสนามรบ ตอนนี้เสื้อเกราะไม่แข็งแรงนะครับ ฉีดชิโนแวคไป2เข็มนะครับแต่ก็ยังติดเชื้อนะครับแล้วคนติดเชื้อ1คนเนี่ย มันไม่หมายถึงเขาติดเชื้อคนเดียว มันหมายถึงทั้งวอร์ดทั้งตึกผู้ป่วย และโรงพยาบาลในส่วนที่เขาเกี่ยวข้องจะต้องปิดไปด้วย แพทย์พยาบาลและเจ้าที่สาธารณสุขที่ทำงานเขาก็ติดไปด้วย แล้วช่วงนี้ บุคลากรทางการแพทย์เราก็ไม่เพียงพออยู่แล้วนะครับแล้วก็เตียงก็ไม่เพียงพออยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งนี้คือสิ่งสำคัญที่จะต้องให้ความสำคัญกับบุคลากรทางการแพทย์ เป็นอันดับหนึ่งเพื่อจะเอา mRNA วัคซีนหรือที่มีในโลกนี้ก็มีโมเดอร์นากับไฟเซอร์เนี่ยเข้ามาให้กับบุคลากรทางการแพทย์นี่คือข้อเสนอข้อแรกของกลุ่มหมอไม่ทน 2 เปิดเผยข้อมูลนะครับสัญญาการสั่งซื้อวัคซีน นะครับแล้วก็2ข้อมูลการกระจายวัคซีน มีการใช้อภิสิทธิ์หรือไม่นะครับซึ่ง2ข้อนี้ผมว่ามีความสำคัญใน รัฐบาลที่มีธรรมาภิบาลนะครับเพื่อให้เกิดความโปร่งใสให้ได้ช่วยกันคิดช่วยกันทำนะครับ ส่วนผมจะอภิปรายในวันนี้มี2ประเด็นนะครับ1คือ การจัดการวัคซีนนะครับซึ่งเป็นที่น่าเสียใจนะครับว่าการบริหารวัคซีนเรามีความผิดพลาดจริงๆแล้วเราอภิปรายในสภาตั้งแต่เดือน กุมภานะครับเดือนเมษาปีที่แล้วนะครับเราก็หวังกับความบริหารวัคซีนที่รวดเร็วครอบคลุมนะครับแล้วก็เป็นความหวังที่จะมาฟื้นฟูประเทศไทยของเรานะครับแต่นะครับการบริหารจัด ซื้อวัคซีนเนี่ยนะครับ ช้าแล้วก็ยังช้าอีกนะครับ แล้วก็โรงงานเอกชนนะครับเขาก็ขอซื้อตั้งแต่ปีที่แล้วก็ไม่ยอมให้เขาซื้อนะครับแต่เมื่อเดือนเมษายนนะครับท่านนายกโดนตำหนิเยอะๆนะครับก็อนุญาตให้เอกชนได้สั่งซื้อผ่านทางอย.นะครับเราก็ดีใจนะครับ แต่อาทิตย์ที่แล้วผ่านไปเดือนกว่าๆขออนุญาตเอ่ยนามนะครับนายแพทย์บุญนะครับก็บอกว่าเอ้ย ถามบริษัทไฟเซอร์ยังไม่มี การติดต่อจากรัฐบาลไทยเลยที่ทางรัฐบาลอนุมัติไปเดือนกว่าๆนะครับอย.ก็บอกส่งอัยการสูงสุดแล้ว อัยการสูงสุดก็บอกว่ายังไม่ได้รับ ตอนบ่ายอัยการสูงสุดว่าเพิ่งส่งมานะครับแล้วก็อัยการสูงสุดก็ สามารถจะอนุมัติภายในวันสองวันซึ่งนี่แหละครับคือความล่าช้านะครับนี่คือความผิดที่ทำให้ ความไว้วางใจความเชื่อถือของรัฐบาลตกต่ำลงเรื่อยๆนะครับ 1 ปีที่ผ่านมานะครับอำนาจเบ็ดเสร็จมีพรกฉุกเฉินนะครับมีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแต่ท่านทำเหมือนกับ งานที่ประจำนะครับวางบนโต๊ะหนึ่งไปโต๊ะหนึ่งนะครับไม่มีการติดตามนะครับบริหารบอกแบบไม่บริหารนะครับแพทย์หลายคนไม่ทนประชาชนหลายคนไม่ทนนะครับเขาก็ออกมาตำหนิรัฐบาลนะครับซึ่งก็ต้องเห็นใจนะครับว่า เขาเนี่ยทนไม่ไหวจริงๆนะครับแล้วก็บางคนบอกว่าต้องขออภัยที่บางทีอาจจะใช้คำไม่สุภาพนะครับ ข้อที่2นะครับวัคซีนทุกวัคซีนต้องเป็นวัคซีน หลักนะครับ วัคซีนทุกวัคซีนที่มีคุณภาพต้องเป็นวัคซีนหลักนะครับอันนี้นะครับตอนนี้เราให้เฉพาะ ซิโนแวคแอสตราเซเนกาไฟเซอร์นะครับแต่ผมคิดว่าในโลกนี้วัคซีนที่มีคุณภาพต้องเป็นวัคซีนหลักนะครับท่านต้องประสานทุกวิถีทางเพื่อให้เร็วที่สุดให้มากที่สุดนะครับโดยเฉพาะตอนนี้นะครับ mRNA วัคซีนซึ่ง สามารถจะป้องกันสายพันธุ์เดลต้าและสายพันธุ์ใหม่ๆในอนาคตนะครับท่านต้องรีบเอามานะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ ท่านจะต้องให้ประชาชนได้รับวัคซีน mRNA ทุกคนนะครับถึง70ล้านคนอย่าให้ ประชาชน ทั่วไปเป็นประชาชนชั้น2นะครับที่ได้ฉีดวัคซีนเฉพาะชิโนแวคแต่คนรวยคนมีเงินไปโรงพยาบาลเอกชนไปจองแล้วก็ได้ฉีดวัคซีน mRNA ที่มีคุณภาพมากกว่านะครับความจริงมีอีกหลายเรื่องนะครับต้องขออนุญาต สรุปว่า ท่านต้องแก้ไขด้วยความรวดเร็วนะครับแล้วก็ถูกต้อง ช้าแล้วอย่าช้าอีกผิดซ้ำซากแล้วขอให้ท่าน ปรับตัวนะครับในการที่จะแก้ไขปัญหาให้ดีที่สุดครับขอบคุณมากครับ
ครับ